นี่มันอะไรกันคะหมอแทน ไอ้มาก
เฮ้ยจีนทำไมกูรู้สึกเหมือนเราเพิ่งคุยกันมาเองวะ
ที่นี่ที่ไหน น้ำหวาน
อะไรวะไอ้จีน
ไอ้ปก
ทำไมห้องนี้มัน คุ้นๆวะ
เมษา
ก่อน
เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ฟังให้ดีนะทุกคน รู้สึกว่าทุกคนยังคงต้องนอนหลับกันต่อในโลกปัจจุบัน ฝันต่อไป มันทำให้ตอนนี้ทุกๆคนตกอยู่ในภวังค์อีกครั้ง เวลาฝันในภวังค์ ยาวนานกว่า2 ชั่วโมง แต่ในโลกจริง มันเพียงแค่2 นาทีเท่านั้น ใครที่รู้สึกอยากตื่นกลับออกไป จากภวังค์นี้ <laughs> มีอยู่ทางเดียว คือทุกคนอาจต้องบนบานอะไรสักอย่าง และเมื่อบนแล้ว ต้องพูดให้ชัด ว่าจะแก้บนยังไง และแต่ละคนจะมีสิทธิ์บนได้แค่3 ครั้งเท่านั้น ถ้าบนแล้วไม่เกิดผล แปลว่าคำพูดนั้น ไม่ได้ตรงใจหินพิเศษนี้ และเมื่อหินไม่รับการบนที่ไม่ถูกใจ ตัวตนของคนคนนั้น จะหายไปจากภวังค์ และในโลกจริง จะไม่มีลมหายใจอีกเลย <laughs> ไม่ว่าตอนนั้นจะหลับในท่าไหน จะมีคนพบเจอแค่ร่างที่แน่นิ่ง ไม่มีวันตื่น บางคนบอกว่าอาจจะหลับลึก แต่บางคนเรียกมันว่า ไหลตาย
ฝัน มันก็แค่ความฝันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริงถูกต้องปะ ใช่ไหมวะ ตอบดิ
เดี๋ยวนะ พวกเราเพิ่งเปิดร้านด้วยกัน หรือว่า ฝันร่วมกันวะ ไอ้หมากรับเงิน ส่วนไอ้กร เรื่องผู้หญิง พวกเราเพิ่งทะเลาะกันไปนะเว้ย มันเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เอง
แค่มึงไม่โกงเพื่อน เพื่อนมึงทุกคนก็อยู่สุขสบายแล้ว
ไอ้จีน มึงจะทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาเพื่อนก่อน มึงผูกทุกคนเข้าด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเว้ย
สรุปเราคุยกันในฝัน จีนบอกว่าเราควรรับรู้ทุกอย่าง แต่จีนกับหมอสืบรู้กัน แล้วก็หมอแทนอีก แล้วที่ผ่านมาทั้งหมด ที่ต้องมาติดอยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะอยากให้รับรู้มันต่อไปใช่ปะ
กูขอโทษ กูขอโทษจริงๆเว้ย